สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ IsuzuTruck4Sale ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ISUZU คิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวรถ หก ล้อกระบะดัมให้ชมกัน หนึ่ง คันนะครับ วันนี้เป็นรุ่นอะไรแรงม้าเท่าไหร่ แล้วก็ต่อกระบะดัมมาจากที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปรีวิวนี้กันเลยครับ ครับและคันนี้นะครับก็เป็น หก ล้อขนาดกลางนะครับในรุ่น Isuzu FRR สองร้อยสิบ แรงม้า ตัวนี้เป็นรุ่นเฟืองช้านะครับ มีสติกเกอร์ แมกซ์ทอล์ก อยู่นะครับตรงนี้นะฮะ ก็บ่งบอกว่าเป็นรถเฟืองช้า รถเฟืองช้าก็มีความเหมาะสมในการวิ่งงานที่ลุยๆ สมบุกสมบันนะครับ ต้องการกำลังออกตัวดีๆ ปีนไต่ทางชันขึ้นทางชันได้ดีนะครับ หรือว่าเส้นทางที่มันไม่ใช่ถนนเรียบ มันมีอุปสรรคเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่มีการทดอัตราเฟืองท้าย ไว้ค่อนข้างจะต่ำนะครับ เพื่อที่ช่วยในการ ออกตัวผ่านพ้นอุปสรรคได้ดีนะครับ คันนี้นะครับก็อย่างที่กล่าวตอนแรกว่า เป็นกระบะดัมแน่นอนนะครับ ก็เป็นกระบะดัมที่ต่อมาจากอู น่าจะคุ้นเคยดีนะครับ ดูจากตรงเสาหลังนะครับ ที่เขาจะมีการแปะสติกเกอร์รับประกัน สาม ปีนะครับ อ่าเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากอู่สามมิตรมอเตอร์นะครับ ก็ทางอู่สามมิตรมอเตอร์เนี่ยก็มีชื่อเสียงมานานนะครับ ในเรื่องของการต่อกระบะเหล็กดัมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ หก ล้อหรือรถ สิบ ล้อ หรือรถพ่วงก็ดี นะครับ รวมถึงรถกึ่งพ่วงด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงกระบะดัมนะครับ หลายๆคน ก็ต้องรู้จักนะครับ แบรนด์สามมิตรเป็นอย่างดีนะฮะ สำหรับรถที่ ดัมนะครับ ที่ต่อกระบะสามมิตรเนี่ยก็ รู้กันดีว่าซื้อง่ายขายคล่องนะครับ นะ สมมุติว่าเราใช้งานไปแล้วอาจจะหลายปีนะครับ แล้วอยากจะขายรถถ้าเป็นกระบะสามมิตรนะครับ ก็สามารถขายได้ง่ายแล้วก็ปล่อยได้ราคาสูงนะครับ ก็นี่ก็เป็นข้อดีของอาตัวถังกระบะดัมที่ต่อมาจากที่นี่นะครับ มาดูในส่วนของหัวรถกันนะครับ ก็กระบะดัมสามมิตรเนี่ย ต่อที่อู่นี้ก็หัวเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะ นอกจากติดตั้งไฟ สัญญาณด้านบนหัวเก๋งสีเขียวสี่ดวงนะครับ ให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ นอกนั้นในส่วนหัวก็ไม่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าเป็นสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับ ก็ขาวสะอาด เรียบหรูดูดีนะครับทำความสะอาดง่าย นะฮะแล้วก็ถูกระเบียบ ถูกกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ รายละเอียดตัวกระบะกันบ้างนะครับ คันนี้ก็จะเป็นกระบะดัมเหล็กนะครับ ความยาวนะครับของกระบะดัมก็อยู่ที่ สี่ เมตรนะครับ ความกว้างในอยู่ที่ สองเมตรเก้าเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรสิบนะครับสำหรับตัวกระบะดัมเป็นแบบคอกรั้ว สาม เส้นนะครับ ก็วัด ก็ดูจากส่วนฝาทึบนะครับ แล้วก็มีซี่รั้วขึ้นไปอีก สาม ซี่นะครับ โดยซี่รั้ว เส้นบนสุดนะครับ ลูกค้าก็สั่งให้ทำให้สามารถถอดออกได้นะครับ ส่วน สอง เส้นด้านล่างนะครับ ก็เป็นแบบเชื่อมตายนะครับ ไม่ถอดนะครับ มาดูในส่วนของฝาข้างนะครับ ฝาข้างก็จะเป็นแบบสามารถเปิดลงมาได้นะครับ กรณีที่เราไม่ยกดัมแล้วก็สามารถเปิดฝาข้างห้อยลงมาได้ เอาของลงด้านข้างได้ ในส่วนของฝาท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นแบบฝาท้ายสองตอนนะครับ ฝาท้ายในส่วนทึบสามารถเปิด ห้อยลงมาได้ กรณีเราไม่ยกดัมนะครับ ก็เอาสลักสองตัวฝั่งซ้ายขวาออกนะครับ ก็สามารถเปิดฝาท้ายได้ ในส่วนของซี่รั้วของฝาท้ายนะครับ ซี่รั้วสามเส้นเนี่ยก็จะอยู่ในซองเสียบซ้ายขวาตรงนี้นะฮะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็สามารถที่จะขันน็อตตัวนี้นะครับสองฝั่งแล้วก็ยกออกได้นะครับ กรณีต้องการ ที่จะเอา ซี่รั้วด้านท้ายออกทั้งหมด ก็สามารถทำได้นะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็จะมีตัวกันด้านข้างนะครับ ก็เรียกว่ากาดข้างกาดกันมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ป้องกันในส่วนของด้านนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับ แล้วก็มี ตัวกล่องเอาไว้เก็บของได้ แล้วก็สามารถล็อกกุญแจได้นะครับ ตัวกระบอกดัมนะครับสำหรับรถไซส์นี้ก็จะใช้กระบอกดัมพิกัด แปด ตันนะครับกำลังยกก็คูณสองนะครับ ก็เรียกว่าสามารถยกได้ ถึง สิบหก ตันนะครับสำหรับ ลูกค้านะครับ ที่สนใจรถใหม่ป้ายแดง รถบรรทุก ISUZU นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆ ราคานะครับ การใช้เงินออกรถ และก็ยอดผ่อนนะครับ ได้ทาง ISUZU Truck for Sale ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับ แล้วก็เป็น LINE ไอ ดี ด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนสมาชิกที่อาจจะเข้ามาครั้งแรกนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนในสมาร์ทโฟนของท่าน ทางช่องของเราก็ จะมีการรีวิวนะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ที่ลูกค้าสั่งไว้แล้วก็ก่อนที่จะนำส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ก็จะมารีวิวให้ชมกัน เพราะว่า รถบางรุ่นบางแบบตัวถังบางชนิดนะครับ ก็อาจจะตรงความต้องการกับทาง ท่านที่จะต้องการใช้รถบรรทุกนะครับ ก็สามารถได้ที่จะ ดูเป็นแนวทางนะครับ หรือว่าศึกษาในรายละเอียดไว้นะครับ พอถึงเวลาที่จะต้องใช้ก็โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันเพิ่มเติมนะครับ ถ้าทางเราก็มี การบริการนะครับ อยู่กับบ้านเลยนะครับ เรามีรับจองออนไลน์นะครับ โอนผ่านบัญชีบริษัทนะครับ แล้วก็ เรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นสัญญาให้ถึงบ้าน แล้วก็สุดท้ายรถเสร็จมาก็นำส่งลูกค้าถึงบ้านทั่วประเทศไทยนะครับ บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ในทุกๆขั้นตอนนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนตัวถังแบบไหน อย่าลืมติดตามชมครับ วันนี้เซลนัทลาไปก่อนครับ พบเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ